ประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ แนวโน้มตลาดหุ้นไทยในวันนี้เรามองว่าน่าจะยังคงผันผวนอยู่ในกรอบนะคะเอ่ออาจจะมีการขยับทั้งขึ้นและลงอยู่ในแดนบวก แล้วก็แดนลบนะคะ หลังจากที่ดูเหมือนจะขาดปัจจัยใหม่ที่เข้ามากำหนดทิศทางตลาดที่ชัดเจนนะคะ เรายังคงมองว่าความสนใจหลักของตลาดยังคงจับตาดูอยู่ที่ความคืบหน้าด้านเศรษฐกิจจากต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลเศรษฐกิจต่างๆที่ทยอยประกาศในระหว่างสัปดาห์ของประเทศเศรษฐกิจหลักๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรปหรือว่าทางจีนเองเนี่ยน่าจะมีส่วนสำคัญในการกำหนดความผันผวนของตลาดหุ้นในช่วงนี้นะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยตัวดัชนีดาวโจนส์ถือว่าปิดลบไปเล็กน้อยนะคะ เจ็ดจุดสามหก จุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ดแปด นะคะ ข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยประกาศออกมาหลายตัวนะคะ แต่อยู่ในสภาพค่อนข้างไร้ทิศทางนะคะ บางตัวปรับดีขึ้นกว่าคาด แล้วก็บางตัวดูย่ำแย่ลงนะคะ ขณะที่ข้อมูลใหม่ๆจากทางสหภาพยุโรปเองเนี่ยอาจจะดูไม่ชัดเจนมากนักในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของแรงซื้อขายในช่วงนี้ก็จะดูซบเซาหรือว่าเบาบางลงไปนะคะ ตลาดเลยขยับไปไหนไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะคะ แต่ในแง่ของราคาน้ำมันดิบเองเนี่ยถือว่าเป็น factor ที่ดีดตัวขึ้นค่อนข้างอาจจะดูต่อเนื่องอยู่นะคะ เมื่อวานนี้ปิดที่ เก้าสิบสี่จุดสามสาม เหรียญต่อบาร์เรลนะคะสำหรับราคาน้ำมันดิบที่ ไนเม็กซ์ นะคะ ปิดบวกไป เก้าสิบ เซนต์นะคะ เรื่องของตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบที่ประกาศออกมาประจำสัปดาห์นะคะ เมื่อสัปดาห์ก่อนก็คือปรับตัวลดลงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคาดการณ์ที่เกี่ยวกับปริมาณการผลิตน้ำมันในทะเลเหนือที่เป็นที่กังวลว่าจะร่วงลงในเดือนกันยายนตรงนี้ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่ง factor ที่ผลักดัน ตัวราคาน้ำมันอยู่นะคะ ประกอบกับเรื่องของสถานการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลางด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยรวมๆหลายๆประเด็นที่ทำให้ราคาน้ำมันยังทรงตัวอยู่ในแดนบวกได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะยังคงสนับสนุน sentiment การลงทุน ในแง่ของกลุ่มพลังงานอยู่นะคะ ปัจจัยภายในของบ้านเราเองเนี่ยในช่วงนี้ต้องบอกว่าอาจจะดูซบเซาลงไปนะคะ หลังจากที่จบ ฤดูการประกาศผลประกอบการไตรมาสสองไปหมาดๆนะคะ อาจจะ เริ่มมีการเก็งกำไรในเรื่องของเงินปันผลระหว่างกาลมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็อาจจะยังดูไม่ได้มี factor ที่ดูตื่นเต้นหรือว่ามีความมีกำลังแรงที่จะผลักดันตลาดให้ไปในทางใดทางหนึ่งที่ชัดเจนมากนักนะคะ อย่างไรก็ตามถ้ามองในแง่ของ fund flow ของต่างชาติแล้วเนี่ย ภาพโดยรวมยังคงถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้จะยังคงขายสุทธิออกมาในตลาดหุ้นไทยอีกเล็กน้อยนะคะ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาทเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปริมาณที่มากจนมีนัยยะสำคัญนะคะ จากที่ในช่วงสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ก่อนที่มีการซื้อสะสมอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วถ้ามองโดยรวมยาวๆทั้งปีก็ยังคงอยู่ฝั่งซื้ออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่ได้มีประเด็นในแง่ของเห็นฟันโฟลที่จะ ขายทำกำไรออกไปอย่างแรงนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทย เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะตัวเป็นตัวช่วยที่ประคองการอ่อนตัวหรือว่าจะเป็นตัวผลักดันการปรับขึ้นของตลาดในระยะต่อไปได้นะคะ ในแง่ของสถานะที่ถืออยู่ในตลาดอนุพันธ์ก็ยังอยู่ข้างซื้อสุทธิอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ ตรงนี้น่าจะช่วยหนุน sentiment การลงทุนได้ค่อนข้างดีอยู่นะคะ มองดัชนี ยังมีโอกาสขึ้นทดสอบตัว หนึ่งสองสองแปด บวกลบนะคะ หรือว่าถ้าผ่านจุดนี้ไปได้เป้าหมายเดิมที่ หนึ่งสองสี่เจ็ด เนี่ยก็ก็ยังคงเป็น target ที่ตั้งเอาไว้ว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าไปถึงนะคะ แต่ว่าถ้าสังเกตก็คือ upside มันก็ยังดูไม่ค่อยมากนะคะนักลงทุนอาจจะต้องระวังเรื่องของแรงขายทำกำไรในระยะสั้นในระหว่างทางที่จะสลับเข้ามาโดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่ยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่เข้ามานะคะ ตลาดอาจจะมีความผันผวนอยู่มากพอสมควรนะคะ นักลงทุนอาจจะเลือกทำกำไรไปบางส่วนก่อนแถวๆแนวต้านสำคัญสำคัญในแต่ละระดับนะคะ อย่างระดับแรกที่เรามองตอนนี้ก็คือ หนึ่งสองสองแปด บวกลบนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตเราคงไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังคงตัว C-Fresh ดี แท็ก ที วี โอ พี ที จี ซี แล้วก็สมบูรณ์ Advanced Technology อยู่เหมือนเดิมทั้ง ห้า ตัวค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ